สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูการใช้พลังงานอย่าง smart ที่บริษัท SONY เทคโนโลยีประเทศไทย บนพื้นที่เกือบ 100,000 ตารางเมตร ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีค่ะท่านผู้ชมคะ SONY ทำธุรกิจในประเทศไทยมา 30 ปีแล้วค่ะ มีโรงงานอยู่ 2 ที่ก็คือที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีก็คือที่นี่นะคะ และที่สวนอุตสาหกรรมบางกะดีค่ะ หลายเลยท่านคุ้นเคยกับชื่อของ SONY นะคะ สินค้าหลักๆ อย่างเช่น กล้องดิจิตอลกล้องติดรถยนต์โทรศัพท์มือถือ เครื่องเสียงในรถยนต์นะคะ คุ้นเคยกันอยู่นะคะ สินค้าหลักๆ เหล่านี้ผลิตที่ประเทศไทยนะคะ ส่วนหนึ่งนั้นมาจากพลังงานสะอาดนะคะ ก็คือ Solar Rooftop บนหลังคานะคะ เกือบ 2 เมกะวัตต์ค่ะ มาฟังแนวคิดของกรรมการผู้จัดการของบริษัท SONY เทคโนโลยีประเทศไทย ถึงการใช้พลังงานสะอาดกันค่ะ What is the SONY environmental policy?
At SONY, our environmental policy takes into consideration the four factors of climate change, resources, chemical substance, and biodiversity. It is our goal to achieve zero environmental footprint in both production and business activities.
Please tell us about the reason for installing solar roof.
By installing the solar panel roof, we make use of renewable energy produced on-site to reduce the amount of CO2 gas generated in our daily operation. This will help to reduce energy consumption and save electrical cost for financial efficiency. It is SONY and our company policy to contribute to Thailand and the world through continuous effort for protecting the environment and building a sustainable society.
ท่านผู้ชมคะตอนนี้ Solar Rooftop ที่ SONY ประเทศไทยนะคะกำลังทำงานค่ะ ถ้าดูจากมอนิเตอร์แล้วนะคะ จะเห็นว่ามีการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ปัจจุบันนี้ 425 กิโลวัตต์นะคะ เราบันทึกเทปกันช่วงประมาณสัก 9 โมงเช้า วันนี้แดดน้อยก็ยังได้พลังงานไม่มากนักนะคะ มาคุยถึงแนวคิดกับผู้บริหารคนไทยกันนะคะ คุณเทิดพันธ์คะ แนวคิดในการติดตั้ง Solar Roof คืออะไรคะ
SONY เรามีกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งโครงการชื่อว่า Road to Zero ไม่ได้ทำเฉพาะประเทศไทย แต่ว่ากิจกรรมนี้ทำทั่วโลก กิจกรรมหลักคือการลด CO2 นะฮะเพื่อลดภาวะโลกร้อนโซลาร์เซลล์เนี่ยเราตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างดีนะฮะเราถึงเลือกติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่นี่ฮะ
ค่ะ เกือบ 2 เมกะวัตต์
ใช่ครับ
นะคะ คุณประเสริมคะหลักการทำงานเป็นอย่างไรแล้วตัวมอนิเตอร์เนี้ยเขาบอกอะไรเราบ้างณตอนนี้คะ
ครับผม ครับสำหรับมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นการโชว์เรื่องของตัวไฟฟ้าที่เราได้รับจากทางโซลาร์เซลล์จริงๆ โดยโครงการเนี่ยเราจะติดตั้งที่ในส่วนของตัวอาคาร 3 นะครับซึ่งกินพื้นที่ประมาณ 16,000 ตารางเมตร หรือว่าเราติดตั้งแผงทั้งหมด 6,720 แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งจะเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้ากระแสตรงมาแล้วเราจะมาเข้าในส่วนของห้อง inverter room นะครับในส่วนของ inverter room นี้เราจะมีการแปลงกระแสไฟฟ้าตรงเป็นกระแสไฟฟ้าสลับก่อนที่จะส่งให้ห้องไฟฟ้าเพื่อส่งจ่ายให้เข้ากับรายการผลิตครับ
ตอนนี้สายๆเนี่ยวันนี้ครึ้มๆหน่อยนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ยังผลิตไฟฟ้าได้น้อยอยู่ครับ
ก็เริ่มผลิตกันตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเลย
ใช่6 โมงกว่าที่ผมเห็นแล้วครับว่ามันเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว
นะ คือ
ครับ
มีแสงแดดก็จะมีกระแสไฟฟ้าใช้อย่างแน่นอนนั่นเอง
ใช่ครับเราสามารถที่มอนิเตอร์ผ่านทีวีเครื่องนี้ได้แม้กระทั่งในส่วนของแอปมือถือเราก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ครับ
ค่ะตัวนี้ล่ะเขาบอกอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นการบอกในส่วนของการใช้ไฟฟ้าทั้งหมด
ตัวสีน้ำเงินนี่คือทั้งหมดเลยจาก grid
ใช่ครับที่เราใช้ส่วนสีเขียวนี่จะเป็นในส่วนของการใช้ไฟฟ้าจากทางพลังงานแสงไฟฟ้าแสงอาทิตย์
สีเขียวๆนี่คือเราผลิตได้
ใช่ครับครับเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มใช้ตั้งแต่ประมาณ6 โมงเลย
6 โมงเช้าก็มีไฟแล้ว
ใช่ครับ
ถ้ามีแดดมากขึ้นก็จะมีไฟมากขึ้นนั่นเองคุณเทิดพันธ์คะข้อดีของการติดตั้ง Solar Rooftop นี่คืออะไรคะ
เราได้รับสิทธิประโยชน์นะฮะจาก BOI ก็ต้องขอขอบคุณ BOI ที่มีการส่งเสริมการลงทุนที่ดีนะครับการลงทุนในตรงนี้เนี่ยถึงแม้จะมีการลงทุนระยะต้นนะครับแต่ว่าเราก็จะมีการคืนทุนโดยใช้เวลาประมาณสัก 5 ปีนะครับ
ได้สิทธิประโยชน์ BOI เนี่ยคืนทุนเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นนะคะ
ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อลดโลกร้อนนะฮะก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยก็ช่วยทั้งโลกเลยนะครับ
ค่ะซึ่ง SONY เองก็มีนโยบายเรื่องของลดโลกร้อนอยู่ทั่วโลกอยู่แล้ว
ครับ ครับ
Solar Rooftop วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งแผงทั้งอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาจากทั่วโลกเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากยุโรปญี่ปุ่นจีนนะคะ SONY เองมีวิธีการเลือกยังไงคะ
เนื่องจากโครงการ Solar Rooftop นี่นะครับมันเป็นการลงทุนเป็นทรัพย์สินที่เราต้องมีการใช้ยาวนานมากกว่า 25 ปีดังนั้นการเลือกผู้ติดตั้งผู้ให้บริการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเราคำนึงถึงในส่วนของศักยภาพและก็ทางด้านเทคนิคในการติดตั้งนะครับทั้งระหว่างการขายแล้วก็หลังการติดตั้งไปแล้วนะครับเราโชคดีมากครับที่เราได้พันธมิตรที่ดีมากนะครับในการติดตั้งครั้งนี้
ค่ะ การติดตั้ง Solar Rooftop เนี่ยคือเราได้พันธมิตรที่ดี
เราเลือกบริษัท SPR และบริษัท Kyocera นะครับในการที่ติดตั้งครั้งนี้
เพราะว่านอกจากตัวแผงแล้วการให้บริการระยะยาวนี่ก็สำคัญด้วย
ใช่ครับสำคัญมากเลยครับ
คุณเทิดพันธ์คะนอกจาก Solar Rooftop แล้วเนี่ย SONY ยังมีมาตรการประหยัดพลังงานใช้พลังงานอย่าง smart อย่างอื่นไหมคะ
มีฮะเรามีกิจกรรมเยอะแยะเลยครับยกตัวอย่างเช่นการรีไซเคิลน้ำนะฮะที่ใช้การใช้หลอดไฟ LED หรือการลดขยะนะในบริเวณโรงงานด้วยเหมือนกัน
ท่านผู้ชมคะนี่คือตัวอย่างดีๆของการใช้พลังงานอย่าง smart ที่เราพามารู้จักกันค่ะ